เรื่องราวความรักสุดเหลือเชื่อจากจีน ที่กำลังถูกพูดถึงอีกครั้ง เริ่มต้นจากสัญญาแต่งงานเพื่อการบริจาคอวัยวะ แต่ลงท้ายด้วยความรักที่งดงามกว่าที่ใครจะคาดคิด หวังเสี่ยว หญิงวัย ยี่สิบสี่ ปี ป่วยไตวายระยะรุนแรง หมอบอกว่าเธอเหลือเวลาเพียงแค่หนึ่งปี หากไม่ได้รับการปลูกถ่ายไต แต่เธอไม่พบผู้บริจาคที่เข้ากันได้ จึงตัดสินใจโพสต์ข้อความสุดสิ้นหวัง ลงในเว็บบอร์ดของผู้ป่วยมะเร็งว่า ต้องการแต่งงานกับผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย เพื่อขอรับบริจาคไตหลังเสียชีวิต โพสต์นั้นถูกหยูเจี้ยนผิง หนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่ป่วยด้วยลูคีเมียพบเข้า เขาเองก็ยากลำบาก แม่เสียชีวิต พ่อต้องขายบ้านมารักษาเขา ข้อเสนอของหวังเสี่ยวจึงเป็นความหวังเดียว ทั้งคู่จึงจดทะเบียนสมรสอย่างเงียบๆ ในปี สองพันสิบสาม ด้วยสัญญาว่าเขาจะบริจาคไตให้เธอ ส่วนเธอจะดูแลเขาและพ่ออย่างสุดความสามารถ แต่จากสัญญาก็เริ่มกลายเป็นความรัก หวังเสี่ยวยิ้มเก่ง มองโลกในแง่ดี แม้ตัวเองจะป่วยหนัก เธอเริ่มขายดอกไม้ หาเงินมาช่วยค่ารักษาสามี เมื่อเรื่องราวถูกเผยแพร่ ผู้คนจำนวนมากร่วมบริจาคช่วยเหลือ ทำให้ทั้งคู่มีโอกาสรักษาตัว แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น อาการของหยูเจี้ยนผิงดีขึ้นจนทรงตัว ส่วนหวังเสี่ยว อาการก็ฟื้นตัวมากขึ้นเรื่อยๆ จนแทบไม่ต้องฟอกไตอีกแล้ว กุมภาพันธ์ สองพันสิบห้า ทั้งคู่จัดงานแต่งงานจริงต่อหน้าสาธารณะ หลังจากแพทย์ยืนยันว่าเธอไม่ต้องปลูกถ่ายไตอีกต่อไป วันนี้ทั้งคู่ยังใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข เปิดร้านดอกไม้เล็กๆในเมืองซีอาน และเรื่องราวของพวกเขาก็ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ ชื่อ Let's Chase the Sun Together จากการแต่งงานตามสัญญา กลายเป็นรักแท้ที่อบอุ่นหัวใจคนทั้งประเทศ เรียบเรียงจาก South China Morning Post